การเดินทางทำให้ชีวิตเรากลับมามีความหมายอีกครั้ง หลังจากเหนื่อยจากการทำงานจากทุกเรื่องราวที่เผชิญอยู่ เพราะทุกครั้งที่ก้าวเท้าออกจากห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เราเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง วันนี้เราเดินทางจากจังหวัดน่าน ปลายทางเพชรบูรณ์ เราเริ่มเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้า เราไม่มีแผนในการเดินทางในครั้งนี้ รู้เพียงแค่จุดหมายคือเพชรบูรณ์ เหนื่อยตรงไหนก็พัก ไปกันเรื่อยๆ ชมวิวข้างทาง แวะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำ เรามาพักที่ปั๊มปตท พักกินข้าวกินกาแฟ เติมพลังก่อนเดินทางกันต่อ มาถึงจังหวัดแพร่เราแวะไหว้พระที่วัดพระธาตุช่อแฮ วัดทางเหนือมีความสวยงามตระการตามาก ทั้งงานสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ใครสายบุญที่ชอบท่องเที่ยวหรือชื่นชมงานศิลปะแนะนำเลยนะคะ เที่ยววัดทางเหนือสวยงามทุกวัด ออกจากวัดพระธาตุช่อแฮเราก็พักอีกครั้งที่เขาพลึง ตั้งอยู่ตำบลบ้านด่านนาขามระหว่างเส้นทางเด่นชัยจังหวัดแพร่และจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นจุดสำหรับพักรถและจุดชมทิวทัศน์ที่สวยที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงฤดูหนาว เพราะตั้งอยู่สันเขาสามารถมองเห็นทัศนียภาพของหุบเขาที่สลับซับซ้อนสวยงาม รวมทั้งยังมีร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มอาหารแล้วก็มีของฝากด้วยนะคะ หายเมื่อยเราเดินทางกันต่อ มุ่งสู่จังหวัดพิษณุโลก เราจะไปพักไหว้พระที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชาริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออกตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย เรามาถึงวัดใหญ่ประมาณสี่โมงเย็น เริ่มหิวกันแล้ว แวะเติมพลังร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ร้านดังในพิษณุโลก อิ่มแล้วค่อยเดินทางต่อ อิ่มแล้วเดินทางกันต่อมุ่งสู่เส้นทางหล่มสักเข้าสู่เพชรบูรณ์ และสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทั้งๆที่เราเช็คกันดีแล้วก่อนออกเดินทาง ขี่กันมาเรื่อยๆจนถึงทางขึ้นเขาที่จะไปหล่มสัก สักพักรถก็เกิดกระตุก และในที่สุดเราก็ต้องหยุดการเดินทาง รถน้ำมันหมดเรากะน้ำมันพลาด กะว่าลงจากเขาแล้วเราค่อยเติม เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง เพราะจุดณเวลาที่น้ำมันหมดเป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง เพราะหกโมงตรงนี้จะมืดมากเป็นจุดที่อันตราย เราต้องออกจากจุดนี้ภายในครึ่งชั่วโมง และเราก็ทำได้โดยได้รับความช่วยเหลือจากหนุ่มชาวเขาที่ผ่านมาไปซื้อน้ำมันให้เรา ในที่สุดก็มืดก่อนเราลงจากเขา แต่ก็เป็นบรรยากาศดีๆ เปิดหมวกให้ลมปะทะใบหน้า ลมเย็นๆในความมืด ทำให้คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับเรา เรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเราได้เสมอ ที่สำคัญคือเราต้องมีสติที่จะแก้ปัญหานั้น แล้วเราจะผ่านมันไปได้ ในที่สุดเราก็ถึงบ้านประมาณสามทุ่มโดยปลอดภัย หากตอนนี้คุณกำลังสับสน เครียดกับปัญหาบางอย่างที่ยังแก้มันไม่ได้ หรือกำลังเผชิญเรื่องราวที่หาทางออกยังไม่เจอ ลองออกจากจุดเดิม ออกจากห้องสี่เหลี่ยมของคุณ เดินทางท่องเที่ยวสู่โลกกว้าง คุณอาจพบสิ่งที่คุณตามหามาตลอดชีวิตก็ได้นะ